สวัสดีจ้า วันนี้นะคะพบกับอีฟอีกแล้วนะ ในการแกะกล่องขนมชิฟฟ่อนนะคะ สั่งเป็นครั้งที่2จากทาง MGI Shop หรือนางงามนะคะ จะบอกว่าอร่อยซอย8มากเลยทุกคน ถ้าทุกคนไม่สั่งซื้อพลาดนะ เอาจริงๆพลาดมากเลย อร่อยจนหยุดไม่ได้อะ ราคา120 บาท มันก็อยู่ที่บางคนนะ เก็บโค้ดแล้วอาจจะไม่โดนบวกเพิ่ม หรือบางคนอาจจะโดนบวกเพิ่ม อย่างอีฟนะ ครั้งแรกที่สั่งไม่โดนบวกเพิ่มเลย ครั้งที่2ที่สั่ง บวกเพิ่มค่ะ ครั้งต่อไปไม่แน่นะ ราคาเดิมแต่ค่าปลายทางไม่รู้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดีไง แต่ครั้งเนี้ย มันก็เอาเพิ่ม 27 บาท อะไรเงี้ย โอ้โห เขาบอกว่า อร่อยจริงๆเธอ อร่อยจนหยุดกินไม่ได้อะทุกคน ครั้งที่แล้วสั่งมานะ แบบ เป็นชาไทยนมสด อะไรอย่างงี้นะ อร่อยมากเธอ อร่อยจนแบบหยุดกินไม่ได้อะไรเงี้ย ที่สั่งมาได้ก็คือแบบสั่งกับนางงามมานะ สั่งกับนางงามมานะ เวลานางงามที่เขาไลฟ์อ่ะแบบ ให้ไปให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ย พอกดเสร็จปุ๊บ ก็มันนึกถึงตังตัวเองแบบ อะไรวะ กูไม่น่าสั่งไปเลยอ่ะ แล้วจะแกะกล่องเสร็จกี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้เนี่ย เหนื่อยเนาะ มานั่งตัดคลิปเอง อัดเสียงเองเนี่ยเหนื่อยเนาะ เหนื่อยมากอ่ะ แกะกล่องสักขาดเลยเธอ ดูสิดู ทำไมถึงทำกับหนูได้ ครั้งที่แล้ว ติดบับเบิลมาให้อย่างดี แต่ครั้งนี้ทำไมทำกับหนูได้ เราอยากร้องแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม อร่อยซอย8จริงๆด้วย ถ้าไม่อร่อยจริงคงไม่สั่งมาหรอก ใช่ คงไม่สั่งมาหรอก <laughs> เอาจริงๆแบบ มีหลายรสชาติมากเลยนะเธอ สามารถกดตะกร้าได้นะ จาก MGI Shop หรือนางงามก็ได้นะทุกคน เอาจริง อีนี่ก็อุดหนุนเขานะ สั่งมาหลายอย่างแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาสลิดบ้าง อะไรบ้าง ต่างๆนานา ดูสิ มาแล้วนะคะ ขนม คือมายั่วใช่ไหม เธอใช่ กูยั่วเอง คือกินแบบเนื้อสัมผัสเขา เนียนมาก แต่ไส้นุ่มดีนะ เขาให้แน่นมันแน่นมากๆเลยอะทุกคน จริงๆนะ เฮ้ยเหนื่อยนะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> อีฟไม่ไหว ต่อมานะคะ ก็ เป็นกล่องขนมเปี๊ยะเนาะ จากคลิปที่เคยทำไปแล้วก่อนหน้านะคะ แต่กล่องใหญ่เวอร์อะเธอ ถ้าคิดในอีกมุมนะ ทำไมเขาไม่ทำเหมือนกล่องขนมชิฟฟ่อน มันจะได้ไม่ใหญ่เหมือนนี่ไง ใหญ่เวอร์อะ ก็ไม่รู้ว่าขนส่งเขาทำมายังไงนะ มันก็แบบขนมไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ขนมไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แต่กล่องเป็นอะไรก็ได้ แต่ขนมจะเป็นอะไรก็พอ คุยหิว ถ้าเพื่อนๆก็ชอบคลิปนี้นะ กดถูกใจ กด Subscribe ให้ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะ นี่ทุกคน กล่องใหญ่เวอร์ น้ำหนักเอาเรื่องเธอ เอาเรื่องมากเลยอะไอเราก็เท่ซะด้วยสิ
โชคสุดแซ่บนะ
ไอเราก็เท่ซะด้วยสิ ราคา 215 บาททุกคน
สั่งได้ที่ MGI Shop
อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดด้วยนะ ทุกครั้งเวลาสั่งซื้อนะคะ แต่ครั้งเนี้ย ได้มาประมาณ 215 บาท ไม่บวกเพิ่มนะ แต่ครั้งต่อไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะ บ๊ายบาย